สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็พบกับพี่ทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อย work ใส่เสื้อผ้า เดี๋ยวจะว่าโป๊นะคะ <laughs> โป๊แต่ไม่เปลือย มองแล้วขาวจั๊วะเลย ใครไม่ใส่ขนุนก็ได้นะ ใส่แต่ พะแนงกุ้งเนี่ย ใส่กุ้งปลาหมึกหมูอะไรเงี้ย รวมมิตรอะไรเนี่ย แล้วก็ ถ้าชอบก็ถ้าอยากลองก็ลองทำดูนะคะ ขนุนถ้าซื้อมาใหม่ๆสดๆ มันจะไม่เหนียวนะคะ ที่ซื้อมาหลายวันแล้ว คือมันชิ้นใหญ่อะ คงจะเป็นขนุนลูกใหญ่ ก็เลย หั่นทำมาสามเมนูแล้วเนี่ย ขอแกงพะแนงเหมือนทั่วไปนะ ทำกับข้าวไม่ต้องไปซีเรียสนะเนาะ เพราะว่า เราชอบอย่างไหนก็อย่างนั้นอะ ใส่อย่างนั้นอะ ใส่ตามใจเราทุกอย่าง แล้วมันก็จะโดนใจเราเอง ก็ติดตามกันต่อไปนะคะว่าพี่ทิพย์จะมีเมนูอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ เพื่อนๆได้รับชมเนาะ ก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์พี่ทิพย์ด้วย มันก็จะมีคลิป ทำอาหารบ้างคลิปไปตลาดบ้าง แล้วก็ คลิปกินบ้างพอทำแล้วก็ต้องกิน เมื่อกินเราก็ต้อง เพื่อให้ไม่ให้เสียเวลาก็ขอทำคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆก็ ภาพอาจจะไม่ perfect ไม่เต็มจอเพราะว่า <laughs> พยายามปรับกล้องอยู่นะคะกล้องมันซูมไม่ได้ตรงที่ว่ากล้องหน้าซูมไม่ได้นะคะ ตัวกล้องหน้าซูมไม่ได้ทำหลายรอบแล้วมันไม่ซูมนะคะ ก็ถ้าจะซูมได้ก็กล้องหลังเท่านั้น ก็ขออภัยนะคะ อาจจะเห็นไม่เต็ม หัวหายไปอย่างเงี้ย หมดแล้วนะคะเพื่อน ก็ ฝากกันด้วยนะคะ ก็จะมาตบท้ายด้วยนี่ค่ะของหวาน ลำไยนะคะ ลำไยนี้มันสีมันจะเข้มไปหน่อยเพราะว่ามันเป็น ลำไยธรรมชาติอะธรรมดาที่เขาไม่ฉีดพ่นสารพิษอะ ของชาวบ้านถามว่าทำไมเป็นของชาวบ้านเชื่อได้เพราะว่าที่ทิพย์ชิมแล้วนะคะถ้าเป็นลำไยที่ใส่ ปุ๋ย คูลาดานนะก็อะไรคูลาดานหรือคูลาดอนคูอะไรไม่รู้สักอย่างนะ ปุ๋ยก้อนนะ เวลากินเข้าไปสักพักหนึ่งที่ทิพย์จะรู้สึกได้ทันทีแพ้นะคะ มันจะ คอแห้ง สีไม่สวยเพราะฝนไม่ล้างนะ ฝนไม่ล้างลูกมัน แล้วหมอกควันอะไรพวกนี้มันก็เยอะอันนี้มาจากเชียงรายนะคะดูเนื้อ โอเคนะคะพี่ทิพย์ก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ